พม่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เริ่มต้น อ่าโรงแรมนี้เนี่ยอยู่ใกล้ไอ้ที่เขาจัดรถทัวร์เหมือนคนไทยเงี้ยจัดหน้าเทศกาลเวลาออกพรรษาแล้วเนี่ยมกราคมกุมภาเขาก็จะจัดไปไหว้จะไปเอ่อจะไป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 พม่าตรงจุดไหนเนี่ยก็จะมีที่ไหว้หมดเลย ไม่ว่าอินแขวนอะไรก็จะมีเราก็ไปเดินดูว่าเราอยากจะไปตรงไหนก็เราไปติดต่อรถทัวร์ไอ้นี่แหละเขาจัดให้ไปไหว้รอยพระบาท ก็ซื้อตั๋วทัวร์เขาไว้แล้วก็มารับเรา เราก็ไปกับเขานะ ไปงานเทศกาลเนี่ยเขาจะกำหนดเปิดวันที่เท่าไหร่
อาจารย์ชัยวัฒน์ก็ได้เล่าเรื่องความเป็นมา
เราจะรู้แล้วก่อน
ในสมัยที่ท่านได้เดินทางไปประเทศพม่า
เขาก็จะเปิด ช่วงนั้นประมาณวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์จำไม่ได้เนี่ยเขาจะเปิดวันเปิดเนี่ยโอ้โห เขาให้ความสำคัญมากวันเปิดรอยพระบาทเขาจะเชิญผู้ว่ามาเลยนะแล้วเจ้าวาดเขตนั้นนะประมาณสามสิบกว่าวัดอ่ะคนนี่เป็นหมื่นนะโอ้โหป่านะ โอ้โหเขาแล้วก็ริมน้ำเราไปเที่ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปเขาไปทำทำเป็นที่ท่องเที่ยวพักผ่อนด้วยพม่าเขาไม่มีทะเลเขาก็จะมีกระต๊อบมุงไม้ไผ่มุงจากเนี่ยให้เช่านะทำเป็นธุรกิจเลยมีร้านค้าร้านอาหาร ทุกอย่างเลยไปเที่ยวนี้เขาทำสะพานข้ามแล้วไม่ต้องไปข้ามแม่น้ำอีกแล้วว่าดี
อืมเหรอคะทำสะพานแล้วอ๋อ
เออใช่รถถึงเลยมันคนละเรื่องเลยกับที่เราไปนะ
เหรอคะ
โหเวลาเขาเปิดเขาก็ดึงเขาจะมีชักลอกดึงไอ้กระบะไอ้กระทะเหล็กที่ครอบพระบาทใหญ่นี้นะ
กระทะที่ครอบใหญ่ค่ะ
เขาดึงออกมาเขาเปิดทำพิธีอย่างทางการเลยอ่ะประมาณสัก ถึงเมษาประมาณสองสามเดือนแล้วก็จะปิดเราไปเราไปเลยเมษาก็ปิดแล้วไงเลยสงกรานต์ไป
จ้ะ
ตอนนี้เลยไม่ได้ไปเห็น
แต่ตอนนั้นไปต้องลุยน้ำนะคะ
เออใช่
ต้องลุยน้ำ
เขาทำคนละเรื่องเลยกับที่เราไป
ปลาจำศีลด้วยนะคะปลา
แต่พระบาทเขามีน้อยไง
จำศีลถือศีลด้วยเวลาเข้าพรรษา
เขามีเขาเลยให้ความสำคัญกับพระบาทของมีไม่มากอย่างเราเนี่ยคนไทยเนี่ยบางทีเดินเลยไปเลย
ใช่ ครอบไว้
ไม่รู้ว่าไม่เชื่อว่ารอยพระบาทมีอยู่เนี่ย
ใช่ปลาเขาจะกินแต่ข้าว
เนี่ย หลวงพี่เนี่ยทำหนังสือเล่มมาเนี่ย
กินผลไม้
ทำด้วยความเจ็บใจนะว่าทำไมคนไทยไม่รู้ค่าว่าเรามีของดีอยู่เนี่ย พม่าเนี่ยเขาไม่มีไม่มีอ่ะเขาถึงให้ความสำคัญเราได้กลับมีมากที่เราไม่สนใจอ่ะเสียดายเนี่ยทำด้วยความเสียดายว่าเออเราอยากจะให้คนไทยได้ภูมิใจนะกับบ้านเมืองของเราไม่ต้องไปนั่งรถให้ลำบากอย่างที่เราไปนะ
ค่ะ
ไปก็ไม่ได้เห็น
จ้ะ
นี่ของเราเนี่ยมาเมื่อไหร่ก็ได้ครบตลอดเวลาแต่ไม่ไม่สนใจไม่เชื่อไม่บูชา
ค่ะ
อูรอยพระบาทเนี่ยใครได้ไหว้เนี่ย มันเป็นบุญใหญ่นะที่ที่คนโบราณเขาว่าพระบาทสระบุรีสมัยก่อนบ้านเมืองไทยเราเป็นป่าเขาถือว่าไปไหว้ครั้งหนึ่งได้ไปสวรรค์นะเขาพูดกันอย่างนั้นนะ
ใช่
ทีนี้บ้านเมืองเจริญเราก็ไปวันเราไปได้ทั้งหลายแห่ง นี่ผมก็ไปย้อนพาไปที่ผมไม่ไม่ได้เคยไปพาไปเนี่ย ก็เล่าไว้ว่ารอยพระบาทที่วัดที่ถ้ำมังกรเนี่ย ไปครั้งแรกเนี่ย เออมันอยู่ในป่าแล้วก็วัดก็ไม่สนใจไม่เชื่อว่าเป็นรอยพระบาทด้วย ฟ้าคำรามคืนน่ะไปสมัยโน้นนะ
ค่ะ
เราก็เล่าให้โยมฟังนะว่าเออที่มาตอนนั้นน่ะยังคุยกับสำราญว่าเออฟ้าคำรามแต่เราก็ไม่ไม่กล้านึกในใจว่าไปที่นี้ฟ้าจะคำรามหรือเปล่า
กำลัง
โอ้โหที่ไหนได้พอลงจากรถก็คืนคานคืนคาน
ใช่ใหญ่เลยค่ะ ใช่ค่ะ
มันไม่มีใครจะไปจัดฉากได้อะฟ้าน่ะ
ค่ะ
สงสัยเป็นบารมีหลวงพ่อนี่แหละ
ท่านท่านท่านไม่ใช่ไม่ใช่บารมีของผมนะผมว่า
รับบุญรักษา
รอยพระบาทเนี่ยถ้าไม่ชัดเจนเนี่ยแล้วคนเขาไม่เชื่อถือเนี่ยดังนั้นเราไปบอกตรงนู้นเนี่ยผมก็ถูกคนต่อต้านนะ ที่เป็นนักธรณีวิทยาเนี่ยว่ามันเป็นธรรมชาติมันไม่ใช่เป็นรอยดินผมก็ถูกเขาโจมตีนะเพราะว่าเหมือนกับท่านก็ช่วยสนับสนุนให้ความมั่นใจนะว่าเออ ที่เราไปไหว้เนี่ยมันไม่ใช่ของ
เทวดาเทวดา
เออเขาคุ้มครองดูแลอยู่ผมผมเข้าใจอย่างนี้นะว่าท่านทำเพื่อเป็นการยืนยัน ไม่ใช่ว่าผมจะมีบุญบารมีอะไรเพราะเราไปสั่งให้ไม่ได้เนาะ
ครับ
ไปไปขอแล้วเมื่อไหร่ถ้าขอไม่ค่อยได้อะแปลกนะผมขออยากได้อะไรเนี่ยไม่ได้เขาไม่แสดงให้
ความโลภไม่ให้
ใช่ใช่นี่ท่านก็ทำของท่านนะเมื่อวานก็ได้ยินกันนะ
ต้องมีเหตุเป็นปัจจัยอีก
ฝนก็ปล่อยลงมานะอัศจรรย์เนี่ยทำอย่างนั้นฉะนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราคนไทยเสียดายผมทำหนังสือมานั่นมันด้วยอยากอยากอยากเหงื่อแรงกายที่ทำเพื่อทุ่มเท อุทิศให้พุทธศาสนาในมุมของเราที่ว่า ทำยังไงคนไทยจะได้รู้ว่าเออเรามีของคู่บ้านคู่เมือง นี่เล่มนี้เนี่ยผม
ประเทศไทยนี่เราเยอะมากเลยครับเราพระบาท
เล่มนี้เนี่ยอาจารย์เก็บให้ดีเพราะว่าผมไปเก็บมาอีกตั้งพม่า
หลายที่แล้ว
ไปจากที่ว่ามันค้างไปไม่ถึงนะไม่ได้ แล้วเป็นมันแปลกนะไปแค่แค่นี้เราค้างอยู่แห่งเดียวเราได้อีกเป็นร้อยเชื่อไหมเพราะอะไรเพราะว่า ระหว่างที่นั่งรถไปเนี่ยเขาจัดรถกันไปเนี่ยก็ไปที่รอยพระบาทก็ไปเจอพระมอญ
อ่า
เออไปเจอพระมอญพระมอญตรงนี้ก็พูดไทยได้ไปเรียนหนังสือ
ค่ะ
จุฬามหาจุฬา
ค่ะ
ที่วังน้อย แล้วก็มาคุยกัน ก็เราก็ยังค้างที่
มิจีน่าปะคะอินโดเยมอลามอลาอี
ยังค้างที่ทางใต้ทวาย
ทวาร
ผมยังค้างอยู่ทางโน้นอีกที่ เขาบอกคือเขาพูดไปทวายเที่ยวนั้นเนี่ย เราไม่ได้ไปจุดนี้
จ้ะ
เขาบอกว่ามีเส้นเกศาพุทธเจ้าอยู่สี่พระองค์ เราก็ตาโตโอ้โห
อ๋อ ที่ที่เราไป
เออที่ไปตรงนั้นน่ะ เออค้างอยู่ เราก็ไม่ได้ไปสักทีเที่ยวเนี้ยได้เที่ยวนั้นน่ะได้ได้ไปเพราะรอยพระบาทเนี่ยแล้วก็ได้ไปงอกงานมันงอกขึ้นมาถึงว่าไปตามเก็บที่ที่เขาให้ข้อมูลเราตรงนี้อีกทีกันนะ
ตะเล็กออก ค่ะ
แล้วก็เลยพอไปที่รอยพระบาทก็นัดกับพระมอญอีกเดือนต่อมาไปเก็บพม่าใต้
จ้ะ
ได้มาเป็นร้อยเลยทีนี้ไปพาบุ๋มไปเที่ยวนี้ไปถึง
มิจีน่าอินดอยีนะคะ
ไปถึงไปถึงเออ ไอเรารู้จักรู้จักทะเลสาบอินเลใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของโรงแรมตรงเนี้ยอยู่ดีๆก็มานั่งกินกาแฟอยู่ในร้านอาหารตรงนั้นน่ะนะเขาก็เห็นหลวงพี่มาก็ให้ธนงฤทธิ์คุยภาษาอังกฤษ
จ้ะ
เขาบอกว่าโอ้ยอินอินเลยังเล็กไป อินดอยีนี่ใหญ่มาก
อินดอยี
ถามว่าไปทางไหนไปทางมิจิน่าขึ้นไปเลยสูงไปอีก
ใช่ ค่ะ
โอ้โหเราก็วางแผนเลยกันเนี่ย
สุดยอดเลยอินดอยี
ไปมิจิน่า ไปอินดอยีเกือบตายกว่าจะไปได้ มันเข้าข้ามเขาไปไม่รู้กี่ลูกอะเข้าไปในป่านะโยมแล้วรถสองแถวฟอร์วินของมันวิ่งมันไม่กลัวฝุ่นเลยนะมันสวนกันไปสวนกันมาปรากฏว่าพอไปถึงอินดอยีเอากระเป๋าลงจำกระเป๋าตัวเองไม่ได้ ฝุ่นทั้งนั้น
เหมือนหนุมานคุกฝุ่นนะคะโอ้โห
หัว ผมก็อยู่บนหลังคา
ใช่
สองแถว เออพม่าเนี่ยเขาไม่สนใจเรื่องสุขภาพนะ แต่แต่ก็ไปลุยกันมาก็นี่ไปอินดอยีไปอะไรเนี่ยหนังสือเล่มนี้ผมว่ามันมีประโยชน์เพราะว่าไปเพิ่มอีกตั้งร้อยกว่าแห่งจากที่เราเคยไปไม่ถึงนะ
อยู่กลางทะเลกลางแม่น้ำแล้ว
คือพม่าเนี่ยเขามีที่สำคัญเยอะมากนะใครจะไปเก็บพม่าได้เนี่ยยากผมต้องใช้เวลาเป็น
เอ่อ อัญเชิญแล้วก็ เสี่ยงทายไปไปที่เมืองกาญ
เป็นสิบยี่สิบเที่ยวนะเนี่ยการลงทุนค่าใช้จ่ายนี่ มันประมาณไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ
จ้ะ
จากทุน ส่วนตัว
ค่ะ
ไปเก็บมาเนี่ยเนี่ยหนังสือเล่มนี้มาจากหยาดเหงื่อแรงงาน แล้วก็จริงๆถ้าที่อาจารย์ท่านพูดถึง
ทำประโยชน์ไว้ไว้คู่โลก
เขา จริงๆที่อาจารย์พูดถึง
คู่โลก
เขาคิชฌกูฏเนี่ยจริงๆเราก็เหมือนปิดทองหลังพระนะเราเนี่ยเป็นคนที่ไปไปไปเริ่มต้นหมายถึงว่าผมไปเนี่ยผมก็บิดเราก็ถือว่าครูบาอาจารย์เราเนี่ย
ไปเริ่มต้น ครับผม
ท่านทำพิธีบวงสรวงผมก็ต้องอัญเชิญท่านท่านจะสิ้นไปแล้วเนี่ย ก็ไปเปิดเทปบวงสรวง
ครับ
บวงสรวงเชิญเทวดาทั้งหลายเป็นการสมโภชรอยพระบาทเขาก็จะเอาบายศรีไปที่เขาคิชฌกูฏสมัยก่อนนี่เขาจะไปให้ปีนึงสิบสิบวันนะไม่ได้ไปเปิดเป็นโอเพ่น สมัยนี้หลายเดือนสมัยก่อนได้ไปได้แค่สิบวันสิบปีก็ยิ่งหิ้วกันขึ้นไปทำพิธีนะสมัยนั้นหลวงพ่อเขียนอยู่ สมัยโน้นเนี่ยถ้าว่าหลวงพ่อเขียนมีชีวิตอยู่เนี่ย ถ้าเราเป็นค้างคืนเนี่ยท่านจะสมัยก่อนที่พ่อเขียนเนี่ย เวลาท่านบรรยายมันจะมีภาพประกอบไปด้วยเลยนะ เนี่ยที่นี่นะเนี่ยเคยรู้เรื่องใช่ไหม อ่าถ้าหลวงพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครทำได้ ทีนี้เราก็ไปดูว่ารอยพระบาทที่เขาที่จะเกิดทำไมมันที่ชัดเจนอะไรเป็นพลานหินธรรมดาแล้วก็หลุมตั้งอยู่ ปรากฏว่าไอ้ที่เขาไปศรัทธาเขาไปบนเขาไปดูเลขอะไรมันเป็นอย่างนั้น
อ่า
เออเขาถึงได้ผลกันแต่เราก็นึกยิ้มในใจว่าเราเราไปแค่ไหว้ให้มันเป็นบุญแล้วก็เหมือนกับเราไปเปิดนะ
อ่า
ไปเปิดเชิญเทวดาอารักษ์ไงให้ท่านมารวมเพราะว่ารอยพระบาทเนี่ยเราทำเที่ยวเนี้ย เราไปทำพิธีเรื่องของบ้านเมืองด้วยเป็นสิริมงคลแก่ประเทศเป็นขอบเขตพระศาสนาเราก็อธิษฐานไงขอให้เจริญรุ่งเรืองไปถึงห้าพันปี
ปี ร้อยล้านหรือพันล้านไม่รู้
เนี่ยรอยพระบาทเนี่ยก็จะปรากฏอยู่ไปถึงปลายสมัยเลยนะที่ทำเที่ยวนี้นะ
พันล้าน วัดคิชฌกูฏ
ในกลุ่มพุทธกาลเนี่ยหมายถึงว่าที่หลวงพี่ทำเที่ยวนี้จะอยู่ไปถึงปลายสมัยพุทธบาทพุทธศาสนาเลย
เออสาม
ดังนั้นก็จะถูกทำลาย
สี่พันห้าร้อย
ถูกทำลายเทวดาก็จะปกปิดแล้วท่านก็จะรักถูกอารักขาเป็นพญานาคก็ดีเนี่ยท่านก็ต้องรักษาถ้าเป็นสี่รอยที่พระเจ้าองค์องค์ก่อน
ดูแล
มาประทับไว้มาซ้อนกันไว้ ก็รอพระศรีอาน อ่ารอพระศรีอาน ฉะนั้นที่ทำไว้เที่ยวนี้หมายถึงว่า เราก็ปิดทองหลังพระเนาะเราก็ ทำทำไม่มีใครจ้างไม่มีใครบังคับเนาะ ทำด้วยความศรัทธาพระพุทธเจ้า
อันนี้ทำ ทำบูชาพระพุทธเจ้าพ่อ
ถ้าบูชาพระพุทธเจ้าที่ว่าเราก็
ครับ
เราก็ปรารถนาการพ้นทุกข์อะนะแล้วการเกิดเนี่ยมันเป็นทุกข์นะ ถ้าเราสิ้นทุกข์เมื่อไหร่เราเป็นความสุขที่ไม่ต้องกลับมาทุกข์อย่างนี้อีก เป็นความสุขที่ยั่งยืนอมตะมหานิพพาน ฉะนั้นเป็นเป็นสุดยอดเขาเรียกว่าโลกุตตรธรรมมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเนี่ย ทุกคนเนี่ย ถ้าเราทำบุญบารมีเนี่ยถ้ายังพอใจแค่ทาน มันก็เป็นบารมีเบื้องต้น ปรมัตถ์อุปบารมีเนี่ยจะเริ่มสนใจเรื่องสมาธิ เรื่องสนใจเรื่องวิปัสสนาญาณและปรมัตถบารมีเนี่ยจะต้องการต้องการความอดทนแล้วเพราะเป็นบารมีที่ใกล้เต็มแล้ว ดังนั้นพระสาวกเนี่ยก็มีเวลาบำเพ็ญแค่หนึ่งอสงไขย พระอัครสาวก ก็สองอสงไขย กับพระปัจเจกพุทธเจ้าถ้าสี่ สี่แปดสิบหกก็เป็นพุทธเจ้าไปเลย ดังนั้นพระสาวกก็ ก็แค่นี้ก็เต็มแล้วเต็มแล้วบอกไม่อยากไปนิพพาน
ไปอยู่ดี
ไม่ได้เพราะว่าน้ำท่านอุปมาเหมือนน้ำที่อยู่ในมาในแม่คอแม่น้ำทั่วทั้งหมด
ไปอยู่ดี ลง
ไหลออกสู่มหาสมุทรนั่นคือทุกคนสัตว์สัตว์ทุกตัวตนก็ต้องไหลเข้าสู่
ลงทะเล ทะเล
แดนพระนิพพานจะบอกไม่ไปก็ไม่ได้เพราะกระแสบุญก็จะพัดพาไปเอง
เต็ม
นะดังนั้น พระเทวทัตเนี่ยท่านก็สร้างบารมีมาควบคู่กับพระเจ้าท่านก็ทำความเร็วเพราะว่าไปอธิษฐานจองล้างจองผลาญท่านท่านก็ทำทำทำตามคำอธิษฐานทุกคนเลย
ตายกำมือเลยโอ้โห
แต่ว่าพระเทพระเทวทัตทำอะไรไม่สำเร็จท่านก็ทำสำเร็จคือได้จองล้างจองผลาญพระเจ้าทุกภพทุกชาติเลยเท่าไอ้ทรายที่กำมือที่มาอธิษฐานใช่ไหมท่านทำสำเร็จนะ
ตายกำมือ
เออความเร็ว แต่ว่าในทางตรงข้ามอ่ะไอ้ความดีท่านก็ทำชาติสุดท้ายท่านเองได้อภิญญา
พระพุทธเจ้าก็ทรง ครับ
ออกเหนือเดินอากาศ
พระพุทธเจ้าก็ทรงทำนายไว้นะครับ
ใช่
ว่าเทวทัตจะเป็นพระพุทธเจ้า
ห้าพัน
อ่าใช่เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า
นะครับ การที่พระเจ้า
ใช่
นับแต่นี้ไป
ท่านบารมีท่านยังทำเห็นไหมคนเราถึงว่าคนเราอย่ามองแค่ความเร็วนะ ความดีก็มีอยู่พระเทวทัตก็มีความดีอยู่ที่ท่านได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระเจ้าท่านอาจารย์ศัตรูก็เหมือนกัน ดังนั้นคนเราอ่ะจะทำความเร็วแค่ไหนก็ต้องต้องไปพระนิพพานเนี่ยไม่ได้ยกตัวอย่างนะเราบอกเราไม่อยากไปเราไม่อยากทำอ่ะ ท่านก็ต้องไปอ่า เพราะไอ้